โอ้ไหวไหมเนี่ยจิ้งหรีดโอ้โห ไหวไหมกำลังเฟิร์มเยิ้มเยิ้มโอ้โห กำลังกำลังอินเข้าเส้นเลยเนี่ยโอ้โห
เอาหน้าไว้ใกล้หน่อยซูมหน้าใกล้
โอ้โหดูตาก็ตาก็หวานเยิ้มจิ้งหรีด โอ้โห เยิ้มสุดยอดของความเยิ้มเลยเมาเมาเนี่ยเมาเนี่ย ไอ้ไม่เคยเห็นเมากัญชาเลยนี่กัญชาแม่ทำไมความสุขของเขานี่ครับเนี่ยโอ้โหสุดยอด
อุ้ยดูดิ
เออไม่มีใครสุขเท่าอ่ะ
อุ้ยดูดิเนี่ย
โอ้โห
หลับ อุ้ยตาย
ว่าทุกคนเสร็จแล้วก็นี่นะครับนี่นี่น้ำเย็นน้ำเย็นไว้บริการต้องมีน้ำเย็น น้ำเย็นชอบกินน้ำเย็นน้ำแช่เย็นเจี๊ยบนี่ชอบนี่แก้วนี้ไม่ใช่แก้วใครแก้วพ่อเองพ่อกินน้ำเย็นก็จะกินแก้วเดียวกับพ่อ สุดยอดจริงๆ
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายถ่ายแมวเยอะเดี๋ยว
อืม
ซุปเปอร์สตาร์
เอ่อซุปเปอร์สตาร์รอบบ้านนี่คุณโกโก้
เออ
นี่คุณโกโก้ นี่นุกนิก นี่อันนี้ยังฟินไม่หายอันนี้ยังไม่เลิกเมา เมามากเมาไม่จบโอ้โหสุดยอด โอ้โหไง จิ้งหรีดลูกจิ้งหรีดได้ยินพ่อไหมลูกจิ้งหรีดได้ยินพ่อไหมลูกจิ้งหรีดได้ยินพ่อไหม